ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับ ย้ำเสมอทุกคลิปทุกครั้งก่อนดูว่าเป็นการดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมนะ มันไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้ เพราะฉะนั้นถ้าผลออกมาดีมากก็อย่าดีใจเกินเหตุ ถ้าผลออกมาไม่ถูกใจก็อย่าจิตตกอย่ากังวลนะครับผมนะ เพราะเป็นพลังงานรวมไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้คนดูเป็นแสนเป็นล้าน ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำมากยิ่งขึ้นใกล้เคียงตัวคุณมากขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ไลน์ Motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามสบายตามศรัทธาเลยครับผมนะ โอเคครับ หัวข้อที่จะมาดูกันในวันนี้ เราจะมาอัปเดตพลังงานกันนะอ่าเป็นหัวข้อที่เคยดูไปแล้วเมื่อหลายเดือนก่อนมาจะมีแฟนคลับ เอฟ ซี เรียกร้องกันมาจานดูอีกพี่มอสดูอีกชอบชอบชอบสนุกดีอ่าหัวข้อที่จะดูวันนี้เราจะมาอัปเดตพลังงานกันในหัวข้อ สิบแปด บวกนิดๆนะจ๊ะอ่าตามใจแฟนคลับตามใจ เอฟ ซี นะ สิบแปด บวกนะ ตอนนี้ใครกำลังอยากได้คุณใจจะขาดแม่ <laughs> ตอนนี้ใครอยากได้คุณใจจะขาดมาลุ้นกัน ขอให้ได้ขอให้โดนมีไพ่ให้เลือกสามกองเช่นเคยหนึ่งแดงสองเหลืองสามม่วงครับผม อาอยากให้เลือกกองเดียวเพื่อความสนุกนะ แต่ถ้าอยากจะดูสามกองเลยก็ไม่มีใครว่านะ เพียงแต่ความสนุกมันจะลดลงมันไม่ได้ลุ้นเท่านั้นเอง โอเคครับ ไปอัปเดตพลังงานกันนะครับว่าณเวลานี้ดวงชะตาช่วงนี้ที่คุณมาดูคลิปนี้ สิบแปด บวกนิดนิดหน่อยหน่อยๆใครกำลังอยากได้คุณใจจะขาดแม่ไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้ อัปเดตพลังงานหัวข้อ สิบแปด บวกนิดๆอ่าใครกันนะที่อยากได้คุณใจแทบขาดแล้วตอนนี้อยากได้เลยนะอ่าคุณได้ไพ่สามถ้วยอ่าอืมสามเหรียญอยากได้คืออยากได้จริงๆนะ ไม่ใช่แค่อยากได้เป็นแฟน อยากได้แบบอาจื้อไอเจยอ่ะ <laughs> อาจื้ออาจื้ออัศวินดาบอาจื้ออาจื้อแหมสิบแปดบวกวันนี้อาราชินีเหรียญนะราชาถ้วยอืมเด็กถือถ้วยเจ็ดดาบอืม Emperor ใครกำลังอยากได้คุณใจจะขาดแล้วตอนนี้สิบแปดบวกอ่ะอยากจะอาจื้ออาจื้อด้วยอยากพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยอ่ะอยากมีอะไรด้วยนั่นแหละคุณกองที่หนึ่งคนคนนี้เป็นคนใกล้ชิดคุณอย่างน้อยๆที่สุดจะเป็นคนใกล้ชิดเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อดูให้ดีใครมันอยากกินคุณอยู่ตอนนี้นะมีแนวโน้มหรืออาจจะเป็นคนคุยคนใดคนหนึ่งของคุณถ้าคุณคุยหลายคนคุณกำลังเลือกอยู่ก็หนึ่งในนั้นอยากได้คุณหรือทุกคนเลยก็เป็นไปได้เพราะคุณมีเสน่ห์ในตัวเองคุณดึงดูดอ่าคนให้เข้ามารักคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดคุณมีความเพียบพร้อมอยู่ในตัวเองสูงแล้วและคุณก็มีความสดใสแบบเด็กๆใครคบหาใครพูดคุยกับคุณใครได้ได้พบได้เจอได้พูดคุยกับคุณเขาก็หลงเสน่ห์คุณได้ไม่ยาก มีคนที่ว่านี่จะมีแนวโน้มเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองสูงสังเกตดีๆเป็นคนที่ใจร้อนนี่ไงใจร้อนอยากได้คุณเร็วๆอยากสานสัมพันธ์ด้วยเร็วๆอยากมีอะไรด้วยเร็วๆนะเขาเล็งคุณอยู่แล้วแต่คุณน่ะคุณก็ใจแข็งคุณตั้งดาบคุณป้องกันตัวดีคุณระมัดระวังคุณไม่อ่อนข้อไม่ยอมใครง่ายๆไม่มีใครได้กินคุณง่ายๆนะประมาณนี้ก็ดีแล้วครับผมพ่ออย่าไปอะไรอ่าอย่าไปทุ่มเทร่างกายอะไรมากมายกับคนที่เราไม่แน่ใจ แต่สุดท้ายที่สุดกับคนคนนี้คุณมีแนวโน้มจะใจอ่อนเพราะว่าเขา เขาก็เพียบพร้อมพอสมควรแล้วก็เป็นคนที่คุณไว้ใจมากในระดับหนึ่งเป็นคนที่คุณก็เองก็มีใจให้นะอืม ต่อให้เป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อก็เถอะลึกๆแล้วคุณก็มีใจชอบเพื่อนคนนี้อยู่นะอืมหรือเป็นแค่คนคุยกันแล้วแต่ลึกๆแล้วคุณก็มีใจให้คนคุยคนนี้อยู่เพราะฉะนั้นก็โอเคครับสั้นๆง่ายๆได้ใจความกับการอัปเดตพลังงานสิบแปดบวกวันนี้นะใครอยากได้คุณก็จะเป็นประมาณนี้อารมณ์เพื่อนสนิทที่ต่างคนต่างชอบกันนิดๆอยู่แล้วแต่ไม่เผยใจเพราะกลัวเสียเพื่อนอ่ะงานนี้จะได้เสียเพื่อนขยับเพื่อนเป็นคู่รักหรือเปล่าเดี๋ยวก็มาลุ้นกันขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะนะเพราะปกติคุณก็คุณก็ชอบเรื่องนี้แหละแต่คุณไม่ได้ยอมอะไรให้ใครง่ายๆคุณไม่ได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปทั่วแต่มันก็ดีอยู่แล้วล่ะนะ อ่าเก็บไว้ให้คนที่รักเราดีกว่านะประมาณนี้คุณกองที่หนึ่งมีแววได้มีแววโดนในเร็วๆนี้นะครับก็ขอให้โชคดีถูกใจนะครับคุณกองที่หนึ่งนะครับประมาณนี้ครับโอเคครับ โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้ออัปเดตสิบแปดบวกเล็กๆน้อยๆอ่าเอาใจแฟนคลับมีใครที่อยากได้คุณใจจะขาดแล้วตอนนี้ไหม ถูกใจกันไหมเล่า <laughs> เรียกร้องกันมาคุณกองที่สองคุณได้ไพ่ The World The Fool อ่า อัศวินถ้วย แปดเหรียญ สองถ้วยเฮ้ยแล้วนี่ไงใครกัน The Sun คนกันเองนี่แหละอืม Hierophant อืม หกดาบอ่ะโห คนที่อยากได้คุณใจจะขาดตอนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน คนสนิทของคุณคู่รักของคุณนั่นแหละเออ แม่ แนวโน้มของการคบหาครั้งนี้คุณเป็นคนที่หัวโบราณ จากหน้าไพ่ผมทายว่าคุณหัวโบราณคุณเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเพณีขนบธรรมเนียมมันดีงามแล้วก็เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองควรจะทำอะไรให้มันถูกต้องตามศีลธรรมอันดีงามไม่ควรลัดขั้นตอนไม่ควรชิงสุกก่อนหามอะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะเป็นคนหัวโบราณทำนองนี้ใช่หรือไม่ผมไม่รู้นะแต่หน้าไพ่มันมาทำนองนี้ อ่าคุณคิดว่าคุณมีความสุขดีแล้วกับเรื่องทางโลกอื่นๆที่เป็นการกินการเที่ยวการพักผ่อนโดยไม่ต้องมีเรื่องอย่างว่าก็ได้คุณมีความเพลิดเพลินกับเรื่องอื่นอยู่แล้วแต่คนเนี้ยคนเนี้ยคนที่เขาอยากได้คุณเนี้ยเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเขามองว่าคุณมีเสน่ห์เหลือหลายมีเสน่ห์เหลือล้นมันเป็นพลังงานคู่รักจะเป็นแฟนของคุณก็ได้ซึ่งอาจจะเป็นแฟนที่ยังไม่ได้มีอะไรกันอ่าก็เป็นไปได้หรือคนที่เพิ่งคบหากันใหม่ๆแต่ The Sun มาขนาดเนี้ยมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดแน่นอน ซึ่งไอ้ความสัมพันธ์ทางกายอะไรครั้งเนี้ยอ่ามันจะนำพาไปสู่ ความสัมพันธ์อีกขั้นหนึ่ง คนเพิ่งคบกันจะได้เป็นแฟน คนเป็นแฟนกันอาจจะมีลุ้นถึงขั้นแต่งงาน แต่ก็เตือนนะเตือนนะ ป้องกันดีๆ ถ้ายังไม่พร้อมจะ <laughs> ถ้ายังไม่พร้อมจะมีลูกมีอะไรก็ป้องกันดีๆ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดความภาระหนักขึ้นมาได้ แล้วก็ อืมเขาเรียกว่าถ้าคุณไม่พร้อมมาป้องกันดีๆก็แล้วกันเตือนได้ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าพร้อมเดินหน้าลุยไปเลยสองถ้วย The Sun พลังงานคู่รักกับ The Sun มา ถ้าถ้าเพิ่งเริ่มคบหากัน ความสัมพันธ์ทางกายจะช่วยลัดขั้นตอนให้คุณรักกันเป็นแฟนกันเร็วขึ้น หรือถ้าเป็นแฟนกันอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ทางกายครั้งนี้จะทำให้คุณได้แต่งงานกันเร็วขึ้น ประมาณนี้เลยคุณคนที่สองแม่แซบแซบแซบ <laughs> ถูกใจป่ะเออ ประมาณนี้ครับไม่ต้องพูดกันมากนะ เป็นคนที่คุณรักคนที่คุณชอบอยู่แล้ว เป็นคนที่ถูกใจ อย่างน้อยที่สุดถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนกันก็ต้องถูกใจกันแล้วในระดับหนึ่งอ่ะไปเล็งดีๆว่าคนไหน ประมาณนี้นะครับ คุณกองที่สองครับโอเคครับกองที่สามครับผมโอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้ออัปเดตพลังงาน สิบแปด บวกนิดๆหน่อยๆอ่ะ ใครกันนะที่อยากได้คุณใจจะขาดตอนนี้แม่ คุณได้ไพ่ Devil โอ้เสน่ห์เหลือล้น ยากที่จะห้ามใจมาละครับผม Temperance ครับผมครับ อ่าหนึ่งไม้เท้า อืม อัศวินเหรียญ ใจร้อนดูดีมีตังค์แม่ Wheel of Fortune โชคชะตาจะนำพาให้เรื่องนี้เกิดขึ้นสองดาบอืมมีการตัดสินใจ ราชาเหรียญแม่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 มาลุ้นกัน เด็กถือดาบคุณกองที่สาม Devil มาชัดเจน คนที่อยากได้คุณใจจะขาดตอนนี้คือ คนที่อยู่ในก๊วนเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวของคุณ เออมาอาจจะไม่ใช่แฟน ไม่ใช่เพื่อนสนิท หรือไม่ใช่เพื่อนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่เพื่อนที่ชวนกันไป ถ้าเป็นเพื่อนพวกเข้าวัดเข้าวาเนี่ยตัดทิ้งไปเลย เพื่อนเพื่อนธรรมะธรรมโมเนี่ยตัดทิ้งไปเลย ไอ้เพื่อนเนี่ยจะเป็นเพื่อนเพื่อนกลุ่มเที่ยว กลุ่มก๊วนเที่ยว ถ้าคุณชอบปาร์ตี้ คุณชอบสังสรรค์ คุณชอบเที่ยว คุณจะมีเพื่อนอยู่ก๊วนหนึ่งที่สนิทกัน สังเกตคนในกลุ่มนี้ให้ดีๆ มันจะมีคนหนึ่งจ้องจะงาบคุณอยู่จ้องจะกินคุณอยู่นะ อืม ไอ้คนคนนี้มันเล็งคุณอยู่นานแล้วแต่มันยังไม่สบโอกาส เออ <laughs> ซึ่งซึ่งซึ่ง ซึ่งมันก็ไม่ได้เลวร้าย คนคนนี้ไม่ได้เลวร้ายอะไร เป็นคนที่มีคุณสมบัติดี คุณเองก็มีแนวโน้มจะถูกใจเขานะ แต่เพียงแต่ว่าคุณยังรักษาสถานะเอาไว้ อ่า เป็นแค่เพื่อน เป็นแค่คนรู้ อ่า คนรู้จักในกลุ่ม เหมือนกับว่า เฮ้ย เฮฮาปาร์ตี้ hang out สังสรรค์อะไรประมาณเนี้ย เออ ไม่มีอะไรหรอก กินดื่มไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณตั้งการ์ดดี คุณป้องกันตัวเองดี คุณไม่ ไม่ ไม่ใช่คนง่าย อ่ะ พูดกันตรงๆตามหน้าไพ่ คุณไม่ใช่คนที่ปล่อยเนื้อปล่อยตัว แต่ว่า ไอ้คนคนเนี้ยมันจะมีจังหวะที่มาทำให้คุณใจอ่อน อยู่ดีๆมันจะมีเสน่ห์ขึ้นมา อยู่ดีๆมันจะมีเสน่ห์ในสายตาคุณขึ้นมา เขาจะมีเสน่ห์ในสายตาคุณขึ้นมาซะดื้อๆ เสน่ห์เกินต้านทานของทั้งคุณและเขาซึ่งกันและกัน จะดึงดูดให้เกิดอะไรอะไรขึ้นอย่างง่ายดาย โจ๊ะเจ๊โจ๊ะเจ๊อะจุยอะจุยได้อย่างง่ายดาย ในเร็วๆเนี้ยอะนับจากเวลาที่คุณดูคลิปนี้นะ ผมว่าไม่เกินเดือนอ่ะเรียบร้อยได้เรื่อง เออ <laughs> จากเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวอาจจะได้ขยับฐานะเป็นคู่รักนะ อาจจะได้คบหาเป็นแฟนอะไรก็แล้วว่าไปหรือ ถ้าคนที่อ่ามีหัวความคิดแบบว่าเฮ้ยไม่ซีเรียสอ่า คบกันแบบเพลินๆชิวๆคบไม่ผูกมัดมีอะไรกันได้ก็แล้วแต่คุณนะครับผม อันนี้ดูตามความเหมาะสมเองนะ ผมไปแนะนำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ แต่เตือนได้อย่างเดียวว่า อย่าทำผิดศีลธรรม อย่าไปผิดลูกผิดเมียใครเขานะคนนะเออประมาณนี้นะ อย่าไปอย่าไปยุ่งครอบครัวชาวบ้านเขานะ ประมาณนี้นะ ถ้าต่างคนต่างโสดเนี่ยลุยกันได้เต็มที่ป้าป้ากันได้เต็มที่เลยนะ คนโสดนะ ประมาณนี้คุณกองที่สามก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมาก ก็เล็งให้ดีๆแล้วกัน เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวของคุณ ไอ้กวนที่สังสรรค์กันประจำมาแหละ มันจะมีคนนึงอยากกินคุณอยู่นะ ไปเล็งกันให้ดีครับ โอเคครับผมครบถ้วนนะครับวันนี้ อัปเดตตามใจแฟนคลับหน่อยนะ หัวข้อ สิบแปด บวก ใครกำลังอยากได้คุณใจจะขาดก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดูเพลินๆเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าไปคิดมาก อย่าไปกังวล อย่าไปตัดสินใครนะ เพราะเป็นพลังงานรวมนะ ถ้าอยากดูให้แม่นยำให้ตรงมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวที่ ไลน์ Motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ